คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 19 กุมภาพันธ์ 2024 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA เกม All Star 2024 ครับ เป็นการพบกันระหว่างทีม Western Conference ดวลกับ All Star Eastern Conference ครับ โดยโค้ชของสายตะวันตกครับเป็นคริสฟินช์ครับโค้ชของมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟครับวันนี้รับหน้าที่นี้ไปครับ จะได้ดวลกับด็อกริเวอร์สครับได้รับหน้าที่นี้เป็นการคุมทีมในสายตะวันออก All Star ครับก็น่าเป็นห่วงสำหรับสายตะวันออกครับผลงานของด็อกริเวอร์ช่วงหลังไม่ดีครับ ก่อนไปวิเคราะห์เกม All Star 2024 ครับย้อนไปดูเกม All Star 2023 เป็นการจัดในรูปแบบทีมยานิสดวลกับทีมเลบอนครับ ซึ่งวันนั้นทีมของยานิสอันเตโตคอมโปเอาชนะไปได้แบบสนุกสนานครับด้วยสกอร์ 184 ต่อ 175 ครับ โดยเกมในวันนั้นครับเจสันเททัมครับฟอร์เวิร์ดของทีมบอสตันเซลติกครับได้สร้างสถิติใหม่ในการทำคะแนนพร้อมพ่วงรางวัล MVP ครับ โดยเกมในปีที่แล้วเกิดขึ้นที่สนามวินสมาร์ทโฮมอารีนาหรือสนามของยูทาห์แจ๊สเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์เช่นกันครับ โดยผลการแข่งขันอย่างที่ผมได้บอกไปครับทีมยานิสอันเตโตคอมโปเอาชนะทีมเลบรอนไปได้ครับอย่างสนุกครับ 184 ต่อ 175 โดยเจสันเททัมระเบิดฟอร์มเก่งเหมาคนเดียว 55 แต้มครับ เป็นสถิติสูงสุดตลอดกาลของ NBA All-Star อีกด้วยครับ นอกจากนั้นผู้เล่นวัย 24 ปีครับเจสันเททัมยังคว้าผู้เล่นทรงคุณค่าหรือ MVP ในเกม All-Star 2023 ไปด้วยในเกมนั้นครับ เอาละครับกลับมาพูดถึง All-Star ปี 2024 ไปดูรายชื่อผู้เล่นตัวจริงที่เป็นไปได้ครับ point guard ฝั่งทางด้าน Western Conference ครับมหาเทพเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ครับจะได้ดวลกับไทริสเฮอร์ลิเบอร์ตันครับการ์ดตัวเก่งของทางด้านอินเดียนาเพเซอร์ตำแหน่งนี้ถือว่าสูสีแบบสุดๆ เป็นมหาเทพทั้งคู่ shooting guard ครับทางด้านลูก้าดอนชิครับการ์ดของดัลลัสแมฟริกครับลงสนามเป็นตัวจริงแน่นอนให้กับ Western Conference จะได้ดวลกับเดมไทม์ครับเดเมียนลิลลาร์ดตำแหน่งนี้ผมมองว่าลูก้าดีกว่า Small forward ครับคิงเจมส์เลบอนเจมส์คิงตลอดกาลครับจะได้ดวลกับเจสันเททัมของทางด้านบอสตันเซลติกครับเดือดอย่างแน่นอนครับแต่ชื่อชั้นของคิงเจมส์ก็ยังข่มเททัมอยู่ Power forward ครับมหาเทพ KD เควินดูแรนครับลงในตำแหน่งนี้ดวลกับยานิสอันเตโตคอมโปกัปตันทีมของ Eastern Conference ครับตำแหน่งนี้ขอให้คะแนนเท่ากันครับ และเซนเตอร์คุมในในวันนี้ฝั่ง Western Conference แน่นอนครับมหาเทพ MVP Final นิโคลาโยคิชจะได้ดวลกับแบมอเดบายอครับวันนี้จะไม่มีโจเอลบีดครับเนื่องจากอาการบาดเจ็บตำแหน่งนี้ Western Conference ค่อนข้างจะกินแบบชัดครับ และนี่ก็เป็นรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บครับฝั่ง Western Conference ครับแทบไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บสักเท่าไหร่ ส่วนทางด้าน Eastern Conference ครับอย่างที่ผมได้บอกไปครับโจเอล เอมบีดกับจูเลียส เรนเดลครับวันนี้จะไม่มีชื่อในสนามอย่างแน่นอนครับโดยนักบาส2คนที่ถูกเรียกมาทดแทนครับก็คือเทรยังกับสกอตตี้บาร์นส์ และนี่ก็เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงครับที่น่าจะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกนะฮะ Western Conference ครับและนี้ประกอบไปด้วยเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ลูก้าดอนชิกคิงเจมส์ครับเลบอนเจมส์เควินดูแรนต์นิโคลาโยคิชส่วนทางด้าน Eastern Conference ครับและนี้ประกอบไปด้วยไทริสเฮอร์ลิเบอร์ตันครับเดเมียนลิลลาร์ดเจสันเททัมยานิสอันเทโทคอมโปและก็เจ้าแบมอเดบยอครับส่วนสำรองสายตะวันตกนะที่เทพๆก็มีสตีเฟนเคอรีกับเดวินบูเกอร์ครับส่วนสำรองสายตะวันออกที่ดังๆก็จะมีเปาโลแบนเคโลเจเรนบราวน์ครับ และนี่เป็นการเทียบสถิติครับ Head to Head ระหว่างกัปตันทีมทั้ง 2 ทีมครับ Western Conference เป็นเลบอนเจมส์ครับฤดูกาลนี้ในวัย 39 ปียังกดไป 24.8 แต้มต่อเกม เปอร์เซ็นต์ field goal ของเลบอนยังสูงลิ่วอยู่ที่ 52% ครับจะได้ดวลกับกัปตันของ Eastern Conference วันนี้ครับยานิสอันเตโทคอมโปครับสถิติยังสูงลิบอยู่ที่ 30.8 แต้มต่อเกม และทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับเรียกได้ว่าเป็นบาสถูกคู่ถูกราคาครับแฟนบาสทั่วโลกจับตามองผู้เล่นในวันนี้ทั้งหมดครับเนื่องจากเป็นสตาร์ดังทั้งคู่แต่ถ้าเทียบผู้เล่นตำแหน่งต่อตำแหน่งครับ Western Conference ได้เปรียบอยู่พอสมควรครับเนื่องจากเซนเตอร์ร่างยักษ์ใน Eastern Conference อย่างโจเอล เอมบีดไม่มีชื่อในสนามครับถ้าว่ากันตามเนื้อผ้าและฝีมือครับสายตะวันตกเก่งกว่าอยู่เล็กน้อยต่อ 2 แต้มน่าจะผ่านได้และสกอร์สูงกว่า 364 ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใครกลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับแล้วพบกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไปด้วยนะครับขอบคุณครับ